แบบ take away ของ La bagutte นะครับทุกคน You can say hello to the camera. Hello.
ที่สั่งไปแล้วมีอะไร
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องอาหารเช้าของเคฟดารานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าไลน์บุฟเฟ่ต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือมื้อเช้าของเรานะครับ นี่ เจ้าหนูจอมกวนของเรานะครับทุกคน เมื่อวานตอนเจอก็เพิ่งตื่นนอนวันนี้พอจะมาเจอก็หลับนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรอคูก้าตื่นแล้วเราค่อยมาถ่ายกันใหม่นะครับทุกคน เรามาแวะซื้อแบบ take away ของ La bagutte นะครับทุกคนเป็นร้านเบเกอรี่ชื่อดังของพัทยานะครับ ตรงนี้เป็นโซนใหม่สำหรับ take away โดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก่อนที่เราจะย้ายโรงแรมวันนี้นะครับ Kuka.
เย้กูพาไปเที่ยวแล้ว
Kuka. Kuka say hello. Kuka say hello to the camera.
ฮัลโหล
Hello.
Kuka know the sea now.
Kuka is on the vlog.
ไหน high five high five เร็ว high five high five
Kuka is on Uncle vlog. So this is my nephew Kuka Kukarin. And for some reason I have to speak English to him because his mother wants me to. But Kuka doesn't understand anything. Kuka say สวัสดีครับ Kuka still try to speak English nowadays.
Kuka can bye bye. Kuka can bye bye.
Yeah. But Kuka understand. Kuka wave. Kuka say bye bye, bye bye. Yeah, Kuka understand bye bye. And today I'm gonna bring him to the cafe in Pattaya. We are going on a trip, right, Kuka? Kuka say yay! Kuka say yay! Kuka say happy.
And for anyone who is interested, Kuka also has a page on Facebook. It is เจ้าหนูจอมซน right, Kuka? Kuka is เจ้าหนูจอมซน <laughs> Yeah, so I will put the link here. And now we are going to see what the cafe that we are in is like. Kuka, can Uncle have this? Can Uncle have this? Thank you. Kuka, clap your hand. Kuka is so good. เราก็อยู่ที่สปาของฮิลตันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนวดสปาที่นี่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น Welcome Drink นะคะเป็นน้ำอัญชันนะครับทุกคน เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ นวดเป็นยังไงบ้างอะมา
ดีมากเลยค่ะแรงดี
<laughs> ก็คือเคยไปนวดกับม้ามาอยู่
แรงดี
4-5 ที่น้อยมากที่มาจะบอกว่าโอเคนะทุกคนมีที่นี่กับอีกที่หนึ่งคือที่ควอนที่มาริออต มาคีสนะครับ
ใช่ ก็ว่าสองที่นี้ดี
พอนวดเสร็จแล้วออกมาก็จะมีเป็นน้ำชาและขนมให้เราแบบนี้นะครับ
ม้าเหรอเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
คูกา
ที่สั่งไปแล้วมีอะไรบ้าง
เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้ป้าเมื่อกี้
ก็ผัก
Hello everyone. We are now back with Nong Kuka for our dinner tonight at La Flame Restaurant. Kuka, say hello to the camera.
แต่คนนี้ดีคนนี้น่ารัก แบบดู
อ๋อให้กงกิน ไหนจุ๊บ
บ๊ายบายคุก้าเจอกันทริปหน้าครับ และโรงแรมสำหรับคืนนี้ของเรานะครับ อยู่กันที่ Grand Center Point พัทยานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปดูว่าอาหารเช้าของที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แตนและนี่คืออาหารเช้าของ Grand Center Point พัทยานะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรีบกินแล้วเราก็จะรีบกลับไปกรุงเทพวันนี้นะครับ บ๊ายบาย